สวัสดีครับผม <laughs> เหมือนเดิมอีกแล้วครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนก็หลังเลิกงานก็ทำกับข้าวกิน ของเพียบเลยครับเตรียมมาแล้ว วันนี้เมนูที่อยากจะทำกินก็คือ หลนฮะเมนูหลนปลาเค็มนะครับปลาเค็มก็คือปลาอินทรีนะครับปลาอินทรีที่เขาทำเค็มไว้นะครับ ผมซื้อมาแพ็คหนึ่งนะครับได้3ชิ้น การทำหลนของผมเนี่ยก็คือก็คงเหมือนคล้ายๆ เหมือนกับหลายๆคนแหละครับ ถ้าหลนปลาอินทรีเค็มเนี่ยหรือหลนปลาเค็มเนี่ย ต้องทำการทอดปลาเค็มก่อนนะครับ ทอดให้สุก เอาละครับทีนี้ขอเวลาในการทอดปลาสักครู่นะครับ เอาละครับหลังจากที่ทอดปลาเสร็จแล้วนะครับทอดปลาก็คือปลาอินทรีทอดนะครับแล้วผมก็มาแกะเอาก้างออกนะครับแล้วก็ยีเขาให้เขาเป็นแตกตัวนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ใช้หมดทั้ง3ชิ้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยว จะเค็มเกินนะครับผม ทีนี้ก็เริ่มต้นวิธีการทำหลนเลยฮะ หมูลงไปเลยครับ อันนี้หมูที่ใช้ประมาณ300กรัมนะครับ แล้วทีนี้ก็ตามด้วย กะทิเลยฮะ1กล่องก่อนนะครับ ผมใช้ของชาวเกาะนะครับซื้อมาจากแมคโคร เพราะว่าซื้อเป็นแพ็คมัน เขาเรียกได้ราคาขายส่งอะเนาะ แต่ว่าก็ ถ้าหมดแล้วค่อยไปซื้อใหม่นะครับ แต่ทีนี้ก็ยีก่อนฮะยังไม่ต้องเปิดไฟนะครับ ยีหมูให้กระจายเลยนะครับหมูสับของเรานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะติดกันเป็นก้อนนะฮะ เนี่ยครับพยายามยีให้แตกตัว แล้วก็เนื่องจากหลนปลาเค็มของผมเนี่ย ความเค็มจากเนื้อปลาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่ วันนี้เราจะยังไม่บูมบามปรุงรสเค็มนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแย่นะ <laughs> พอเค็มมากแล้วแก้ไม่ได้นะ <laughs> เติมอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เมนูหลนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเมนูที่ใช้กะทิค่อนข้างเยอะนะฮะ ถ้าหากใครหากะทิสดได้ก็ดีครับ แต่สำหรับคนที่ไม่สะดวกก็ กะทิกล่องฮะ สำเร็จรูป ไม่ต้องไปซีเรียสฮะ แต่ทีนี้ก็เปิดไฟเลยนะครับ แล้วครับพอตั้งไฟไปเรื่อยๆนะครับ ไฟที่ใช้นี่ไม่ใช่ไฟแรงนะครับค่อยๆ ตั้งให้เขาความร้อนเขาค่อยๆปรุงหมูให้สุกนะครับ แล้วทีเนี้ย ผมว่ากะทิก็น้อยไปก็เติมไปฮะ เมนูนี้ใช้กะทิค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็เหมือนเดิม น้ำละกระป๋อง ไม่ได้งกนะ เสียดาย เอาละ ทีนี้พอความร้อนได้ที่แล้วนะครับ หมูก็กำลังจะเริ่มเซ็ตตัวจะสุกแล้ว ผมก็จะง่ายๆเลยครับ สไตล์ผมก็เติมไปกับ ปลาเค็มของเรานะครับ 2 ชิ้นนะฮะ จะได้ปรุงรสถูกนะครับ เพราะว่า เรารอความเค็ม จาก ปลาเค็มของเราด้วยนะครับ เอาละ สเต็ปต่อไป ก็ตัด ความกลมกล่อมด้วย น้ำตาลปี๊บนะครับ ใช้ช้อนเดียวพอนะครับ ช้อนกับอีกหน่อยดีกว่า นะครับผม ตอนนี้ก็ผัด3สิ่งเนี่ยครับ ให้ เขาเข้ากันนะครับ แป๊บนึงนะครับ เอาละครับ ทีนี้พอเขาเดือดได้ที่ทั้งหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอน การชิมแล้ว เพราะว่าน้ำตาลปี๊บละลายแล้วครับ ชิมก่อน เราต้องเกินความเข้มข้น จัดไปกับกะทิของเรา เมนูนี้ใช้กะทิเยอะฮะ ความเค็มจาก ปลาเค็มเนี่ย drop ไปนิดนึง ต้องเติมได้ฮะ เติมด้วยเกลือปรุงทิพย์นิดหน่อย น้ำตาลปี๊บพอแล้วนะครับ เพิ่มอีกนิดนึงกับน้ำตาลทรายนะครับ นิดนึงนะครับ โอเค เพราะว่ากะทิกล่องเนี่ยครับ มันจะไม่มีความ หวานเท่ากะทิสดนะฮะ ปรุงได้ครับ ค่อยๆปรุง ค่อยๆชิมนะครับ ชิมอีกที จะได้เติมความเปรี้ยวได้เลยครับ ความเค็มมาแล้ว ความเปรี้ยวเนี่ย ต้องสักหน่อย หล่นต้องใส่นะครับ 1กระบวยครึ่งนะครับ เพราะว่าเยอะอยู่ ความเค็มมา ความหอม ความหวาน ความ มาแล้ว เหลือความเปรี้ยว ชิม ขอความเปรี้ยวอีกครึ่งกระบวย ยังไม่ถึง ทำไปชิมไปนะครับเมนูนี้ <laughs> แต่จริงๆมันจะหอมหวานแล้วก็มันกะทิมากๆเลยนะครับ รสชาติละมุนละไมครับ กินกับผักเยอะแยะโอ้แต่วันนี้ผมเสียใจยัง ผมไปหา ขมิ้นขาวไม่มี ความเปรี้ยวมา พอเลยทีนี้ พริก ชี้ฟ้าแดงเขียวแล้วก็พริกขี้หนูตามสไตล์ของเรา นะครับผม แล้วสิ่งที่จะต้องเสริมก็คือข่าอ่อนซอยนิดนึงครับใส่ได้ครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ ตะไคร้แบบจัดหนัก จัดเกินเหตุแล้วนะฮะ แล้วก็ใบมะกรูด จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว แล้วก็ หอมแดงบวกกับหอมแขกซอยนะครับ หั่นเป็นชิ้นก็ได้ฮะ หรือจะซอยเป็นแว่นก็ได้แล้วแต่นะครับ ผมว่า พอชิ้นมันใหญ่ๆเวลาเคี้ยวมันจะมี texture ที่การเคี้ยวดี นั่นแน่ texture <laughs> เอาละฮะ เดี๋ยวจัดจานให้ดูนะครับ เอาละครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ หลนปลาเค็มของเรานะครับ ก็ตักใส่ถ้วย เสียดายครับวันนี้ผมผักผมไม่ครบอ่ะ แต่ว่ามีแตงเหลือเยอะเชียว ก็เลยคิดว่าไม่เป็นไร ในเมื่อเขาไม่มีขายก็ เดี๋ยวค่อย ซื้อวันอื่นก็ได้ โอเค หอมมากจริงๆ ได้หม้อเบลเลอร์เลยอันเนี้ย เดี๋ยวไปเผื่อพี่ชายด้วยครับ ทีนี้ขอชิมก่อนนะครับ รสชาติ ชิมหลายรอบเหลือเกินผมเนี่ย ละมุนอ่ะ ความเค็มกำลังดี หอมตะไคร้ ถ้าหากว่าอยากจะได้ความเผ็ดเด้งก็นี่แหละครับ จี๊ดเลย จริงๆกับแตงกวาก็อร่อยนะ แตงกวาแล้วก็แตงไทยครับ เนี่ยครับ หอมแดงที่ สุกใสขนาดเนี้ย หวานมากจริงๆ เดี๋ยวอร่อยหยุดไม่ได้ งั้นเอาเป็นว่าวันนี้นะครับ เมนูหลนปลาเค็มนะครับ เป็นปลาอินทรีเค็มนะครับ เมนูนี้รสชาติละมุนละไมนะครับ มีทั้งความหอม ความเข้มข้น ความมันของกะทินะครับ มีความหวานปลาแรมปลาแรม แล้วก็มีความเค็มนะครับ ได้เลย กินกับผักเคียงเคียงกับผักมากมายได้ถั่วพลูก็อร่อยนะ งั้นเอาเป็นว่าวันนี้นายแทนขอตัวรับประทานข้าวนะครับ ถ้าเกิดคลิปนายแทนพอจะมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ กด subscribe สับตะไคร้อะครับ <laughs> ไม่ใช่ซอยตะไคร้นะ <laughs> เผื่อทุกคนจะได้มีความสุขในการด้านการทำอาหารรับประทานเองนะครับ งั้นเอาเป็นว่า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ วันนี้ นายแทนขอตัวนะครับ สวัสดีครับผม